สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูอ้อยนะคะ ในแบบประเมินทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาประเมินพัฒนาการวิชาคณิตศาสตร์ด้วยกันค่ะ เด็กๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกค่ะ ผ่อนลมหายใจออกมาเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งสติตั้งสมาธิดีๆนะคะ แล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะแบบประเมินทักษะคณิตศาสตร์นะคะคำชี้แจงบอกว่า จงระบายสีตัวเลขที่แตกต่างจากพวกนะคะระบายสีนะคะเด็กๆคะเรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะเลขที่เขาให้มานะคะเลขหนึ่ง เลขสองเลขสองเด็กๆคิดว่าเลขตัวใดคะที่ไม่เหมือนเพื่อนระบายสีเลยค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะเลขที่เขาให้มาเลขห้าเลขสามและเลขห้าเลขตัวไหนคะที่ไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆระบายสีได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะเด็กๆคะเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขหกเลขตัวใดไม่เหมือนเพื่อนคะใช้สีระบายได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะข้อที่สี่นะคะเลขที่เขาให้มาก็คือเลขแปด เลขเก้า เลขแปด เด็กๆมองเห็นไหมคะว่าเลขตัวใดที่ไม่เหมือนเพื่อนระบายสีเลยนะคะข้อที่ห้าค่ะเลขที่เขาให้มาตัวแรกก็คือเลข เลขสี่เก่งมากค่ะเลขสามเลขสามเด็กๆรู้คำตอบแล้วนะคะเลขที่ไม่เหมือนเพื่อนระบายได้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะคราวนี้เด็กๆวางสีนะคะแล้วใช้ดินสอแทนค่ะคำชี้แจงบอกว่าจงวงกลมรูปภาพที่สัมพันธ์กับรูปทรงที่กำหนดอ่ะเรามาดูข้อที่หกเลยนะคะรูปทรงที่เขาให้มาคือรูปทรงวงกลมเด็กๆคิดว่ารูปภาพนาฬิกา และกบเหลาดินสอสิ่งใดคะที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงวงกลมที่เขาให้มาใช้ดินสอวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะรูปทรงสามเหลี่ยมเด็กๆคิดว่ากล่องสีเทียนหรือว่าแซนด์วิชคะที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงสามเหลี่ยมใช้ดินสอวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่แปดค่ะรูปทรงที่ให้มาคือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรามาดูรูปแรกกันค่ะเหยือกน้ำรูปต่อไปกล่องของขวัญเด็กๆคิดว่าเหยือกน้ำหรือว่ากล่องของขวัญคะที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้ดินสอวงกลมได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูรูปภาพที่เขาให้มากันค่ะ รูปแรกค่ะ ทีวี หรือว่าโทรทัศน์นั่นเอง ต่อไป พี่ไก่ เด็กๆคิดว่าทีวี หรือว่าพี่ไก่คะ ที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ รูปทรงขนมเปียกปูน เรามาดูรูปแรกค่ะ แตงโม หมวกรับปริญญา เด็กๆคิดว่าแตงโม หรือว่าหมวกรับปริญญาคะ ที่มีลักษณะเหมือนกับรูปทรงขนมเปียกปูน วงกลมได้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ พ่อครูแม่ครูขา สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมประเมินความพึงพอใจผลงานของเด็กๆนะคะ ที่หน้ายิ้ม หน้านิ่งเฉย หรือว่าหน้าบึ้งค่ะ เก่งกันทุกคนเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับการประเมินคณิตศาสตร์ในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเด็กๆตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะที่ครูอ้อยอ่านและเชื่อฟังที่พ่อครูแม่ครูแนะนำที่บ้านนะคะเด็กๆก็จะทำได้แน่นอนค่ะอย่าลืมตรวจสอบแบบประเมินให้เรียบร้อยนะคะเขียนคำตอบครบหรือเปล่าระบายสีตามคำสั่งครบหรือเปล่าและพ่อครูแม่ครูประเมินหน้ายิ้มหน้านิ่งเฉยหรือว่าหน้าบึ้งให้เด็กๆแล้วหรือยังถ้าเรียบร้อยแล้วเก็บใส่ซองแล้วนำมาส่งกันนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย